ขออีกอย่างหนึ่งค่ะขอแรงบันดาลใจอะไรที่คนที่ตอนนี้ที่เขากำลังหาช่างนะคะแล้วก็กำลังสร้างบ้านหน่อยค่ะว่าแบบว่าควรจะดูแบบไหนถึงเราจะได้บ้านออกมาสวยแบบนี้
ค่ะ ของพี่นะคะพี่ดูว่าที่พี่ดูจากช่างคนนี้จริงๆคือพี่ไปดูผลงานเขาดูผลงานที่เขาสร้างแต่ละหลัง
วันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมารับชมบ้านโมเดิร์น108 ตารางเมตรประกอบไปด้วย3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงพร้อมระเบียงค่ะงบก่อสร้าง750,000 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหลังนี้ถูกมากๆค่ะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะวันนี้น้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพามาชมบ้านโมเดิร์นนะคะหลังนี้สวยมากๆและงบก่อสร้างถูกมากๆค่ะมีหน้ากว้างนะคะถึง8เมตรนะคะแล้วก็ยาวลึกอยู่ที่ 13.50 ค่ะ องค์ประกอบนะคะของพื้นที่ตัวบ้านเนี่ยมีถึง108 ตารางเมตรนะคะ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวค่ะพร้อมระเบียงถูกมากๆน้องเอ๋ต้องขอขอบคุณนะคะพี่พลอยด้วยนะคะเจ้าของบ้านนะคะสุดสวยนะคะใจดีให้เราถ่ายเป็นไอเดียค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในตัวบ้านพร้อมกันเลยค่ะไปค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเอ๋ก็อยู่ที่หน้าบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะคานเนี่ยเรามีความสูงเนี่ยถึง40 เซนเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราจะพาไปดูที่ระเบียงก่อนค่ะมีบันไดทางขึ้นนะคะ1ขั้นนะคะ นี่แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นโมเดิร์น2 step ค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะเป็นโทนสีฟ้านะคะแล้วก็ตัดสีแบบฟ้าเข้มๆนะคะตรงนี้แล้วก็ส่วนระเบียงค่ะมีความกว้างนะคะถึง3เมตรนะตรงนี้กว้างมากเลย3เมตรแล้วก็ยาวอยู่ที่8เมตรค่ะท่านผู้ชมค่ะนะสวยนะด้านนอกก็สวยแล้วสลับด้วยฝ้านะคะทั้งฝ้าระบายแล้วก็ฝ้าแผ่นเรียบนะคะไฟ LED นะคะด้านหน้ามีถึง4จุดด้วยกันนะคะส่วนเสานะคะเป็นเสาโชว์3เนาะแล้วก็ที่เราเห็นอยู่บัวสวยมากๆเลยนะตัวนี้นะพี่บอกว่าเพิ่มนะคะจากในราคาตัวบ้านเนี่ย750,000 บาทนะคะก็จะมีส่วนที่เพิ่มก็คือบัวนะคะทั้งหลังเนี่ยอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะ ไปค่ะเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมด้านในแล้วนะคะที่เราเห็นอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นประตูนะคะแล้วก็หน้าต่างทั้งหลังเลยนะคะสั่งตัดด้วยนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปน้องเอ๋จะมาสอบถามพี่เจ้าของบ้านกันค่ะว่าได้ช่างจากที่ไหนนะคะแล้วก็ราคาที่น้องบอกไปเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ750,000 บาทนะคะส่วนภายในนะคะเรามารับชมกันนะคะเป็นห้องโถงค่ะห้องโถงมีความกว้างนะคะ 3.9 นะคะคูณ5ถือว่ากว้างเลยนะคะกว้างใหญ่มากๆเลยภายในเนี่ยเราเห็นนะคะทาสีเป็นสีออกไข่ไก่นะคะตรงนี้เนาะแล้วส่วนฝ้าด้านบนนะคะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นแบ่งเป็น2 step นะคะก็คือฝ้าหลุมและฝ้าเรียบนะคะฝ้าหลุมนะคะจากราคานี้นะคะ750,000เพิ่มอีก 2,500 บาทนะคะสิ่งที่พี่เขาเพิ่มนะคะเราสอบถามมาทั้งหลังแล้วก็พี่จะมีบัว 5,000 บาทนะแล้วก็ฝ้าหลุมอยู่ที่ 2,500 บาทถือว่าถูกมากๆกับในยุคนี้นะคะแล้วก็เนี่ยพี่เพิ่งสร้างบ้านเสร็จนะคะ เพราะน้องเอ๋มาชมบ่อยมากๆเลยนะคะกว่าจะเจอพี่เจ้าของบ้านนะคะเพิ่งจะสร้างเสร็จแล้วก็ราคาเนี่ยที่ตอนนี้ที่พี่เขาสร้างเนาะ750,000 บาทนะคะมีหน้าต่างนะคะในห้องโถง1บาน มีประตูทางเข้านะคะแล้วความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยอยู่ที่3เมตรค่ะท่านผู้ชมด้านในเนี่ยโล่งนะคะแล้วก็โฟมากๆเลยนะอากาศก็เย็นนะคะนะอ่ะเรามาถึงโซนต่อไปนะคะก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนค่ะห้องนอนก็จะมีทั้งหมด3ห้องเรียงมาจากห้องแรกนะคะห้องที่1ห้องที่2และห้องที่3ค่ะน้องเอ๋จะพาไปรับชมกับห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ เข้ามาเลยจ้ะ มาเลยค่ะสำหรับห้องนอนนะคะห้องที่1มีความกว้างอยู่ที่ 3.5 ค่ะยาวที่4เมตรนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะกระเบื้องนะคะปูได้สวยงามมากเลยนะเหมือนไม้แบบปาเก้นะคะสลับกันไปนะสีแบบเข้ากับนะคะโทนสีห้องมากๆส่วนปลั๊กใช้งานเยอะนะคะมีถึง2จุดนะคะแล้วก็ปลั๊กทีวีด้วยนะคะตรงนี้มี3ให้3จุดนะคะมีหน้าต่างถึง2บานเลยเปิดซ้ายแล้วก็เปิดขวาได้นะคะโฟเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็เงินเข้าเงินออกสบายนะคะเพราะว่าสร้างบ้านเนี่ยต้องดูหลายๆอย่างด้วยนะคะอ่ะต่อกันที่ห้องต่อไปค่ะคือห้องนอนนะห้องที่2ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะแล้วก็จะมีวงกบนะทาด้วยสีเหมือนน้ำตาลมะฮอกกานีนะตรงนี้แล้วก็ประตูนะคะเป็น PVC นะคะลายไม้นะ เข้ามาเลยจ้ะ สำหรับนะคะห้องนอนห้องที่2มีความกว้าง 2.7 นะคะแล้วก็ยาวที่3.50 เมตรค่ะ นี่มีหน้าต่างด้วยนะคะเปิดซ้ายเปิดขวาหน้าต่างเนี่ยเขาจะให้เป็นสั่งตัดทั้งหมดเลยนะก็จะดีกว่าสำเร็จนะสำเร็จอาจจะแบบกระจกจะบางแต่ตรงนี้ก็เป็นสั่งตัดช่างให้มาแบบฟูลมากๆกับราคานี้หนูยังตกใจเลยว่าใช่หรือเปล่านะเพราะราคานี้อาจจะแบบเมื่อ2ปีที่แล้วนะถึงจะได้นะถือว่าช่างทำงานได้ดีนะคะงานก็โอเคแล้วก็ราคาก็ถูกด้วยนะคะปลั๊กใช้งาน3จุดนะคะห้องที่2เนี่ยให้ถึง4จุดด้วยกันนะถือว่าให้เยอะเลยนะคะต่อกันที่ห้องต่อไปนะคะคือห้องนอนห้องที่3ค่ะ พามารับชมเลยค่ะนี่โอ้ถือว่าจัดห้องนอนได้กว้างแล้วก็ใหญ่เลยนะคะสลับกันได้ดีมากๆเลยห้องนอนห้องที่3มีความกว้างอยู่ที่ 3.5 นะคะยาวอยู่ที่4เมตรนะคะห้องนอนห้องที่3ถือว่าปลั๊กใช้งานเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะถึง5จุดกันเลยนะคะส่วนหน้าต่างเนี่ยถึง2บานนะคะก็เปิดซ้ายเปิดขวานะคะขออนุญาตเปิดม่านสักนิดนึงนะคะนี่ ถือว่าดูรอบบ้านได้ดีเลยนะคะแล้วก็วิวบรรยากาศดีมากๆค่ะ ต่อกันที่ห้องต่อไปนะคะก็คือห้องน้ำนะคะ นี่ด้านนี้เลยค่ะ มีประตูทางเข้าด้วยนะคะเป็นน้องโรมาด้วยนะตรงนี้ท่านผู้ชมดูดิ ก็นี้พี่ก็เลือกนะคะเลือกตามที่แบบเจ้าของบ้านชอบเลยนะคะ ส่วนกระเบื้องนะคะทั้งหลังเลยพี่เขาก็เลือกเองสีก็เลือกเองนะคะตามที่ชอบเลยนะคะสำหรับห้องน้ำมีความกว้างอยู่ที่1.70 เมตรนะคะยาวที่2เมตรนะคะความสูงก็สูงประมาณ3เมตรได้นะคะถูกสูงมากนะแล้วก็ปูกระเบื้องสุดเลย ถึงผนังเลยถึงฝ้าเลยทีเดียวนะมีระบายอากาศด้วยนะคะ1ช่องนะในห้องน้ำมีอะไรให้บ้างนะคะมีชักโครกนะคะ2ชิ้นเป็นของ American Standard ค่ะมีอ่างล้างหน้าแบบแขวนนะคะมีพวกแบบ กระจกนะคะที่ใส่ผ้า ฝักบัวนะคะแล้วก็มีฟอร์เดนให้ด้วยก็คือครบจบมากๆเลยพี่บอกว่าไม่ได้เพิ่มอะไรนอกจากนี้อีกเลยแล้วก็ให้ไฟนะคะถึง2จุดนะคะห้องน้ำนะเราจะเห็นไฟแบบน้อยมากนะส่วนใหญ่ช่างก็จะให้แบบว่าแค่จุดเดียวนะคะแต่พี่บอกว่าไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยดูแบบแล้วก็ช่างก็แกะแบบทำตามแบบมาเลยนะคะตรงนี้ส่วนห้องต่อไปนะคือบริเวณของห้องครัวนะห้องครัวจัดสรรได้ดีแล้วก็อยู่ด้านหลังเนาะเวลาทำข้าวเนี่ยไม่มีกลิ่นห้องครัวก็จะมีอะไรบ้างนะคะพี่ก็จัดตั้งแบบ เครื่องซักผ้าไว้ด้วยนี่เห็นไหมแล้วก็พอได้งานใช้งานจริงๆก็ถือว่ากว้างเลยนะคะห้องครัวมีความกว้างอยู่ที่ 3.5 นะคะคูณ 4 ถือว่ากว้างมากๆเลยหน้าต่างก็ให้เยอะนะคะนี่หนูชอบไปตรงแบบว่าห้องครัวนี่แหละค่ะเห็นไหมคะก่อท็อปให้ด้วยนะคะเป็นทรงไอเนาะมีซิงค์ล้างจานมีก๊อกน้ำมีหน้าต่างพร้อมกับกระเบื้องนะคะปูให้เนี่ยเท่ากับหน้าต่างเลย นะคะท่านผู้ชมลาย น้องแมวน่ารักมากๆค่ะ ไปค่ะน้องเอ๋จะพาไปรับชมแบบบริเวณรอบบ้านนะคะอีกสักนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะนี่ที่เราเห็นกันอยู่มีฟุตบาทให้เดินด้วยนะคะนี่เข้ามาเลยค่ะนี่ฟุตบาทมีไฟอยู่ด้านหลังด้วยนะคะปลั๊กใช้งานด้วยมีก๊อกล้างพื้นด้วยด้านหลัง ถือว่าราคานี้จบนะคะแล้วก็ฟุตบาทที่ช่างเทให้เนี่ยรอบบ้านเลยนะคะก็รวมกับในราคา 750,000 บาทเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เจ้าของบ้านกันดีกว่าค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่พลอยนะคะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
น้องเอ๋สอบถามหน่อยค่ะพี่พลอยเนี่ยเจอช่างจากที่ไหนมาคะในการสร้างบ้านหลังนี้ค่ะ
เจอจากแถวแถวหนองมะนาวค่ะบ้านช่างอยู่แถวหนองมะนาวแล้วแกก็สร้างบ้านอยู่แถวนั้นนะคะสร้างบ้านให้คน ลูกค้าคนอื่นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ไปดูแบบเขาแล้วก็ชอบอะค่ะเขาสร้างสวยอยู่
ช่างสวยอยู่
ใช่
แล้วราคาล่ะคะในการสร้างบ้านหลังนี้ค่ะ
ราคา750,000 บาทค่ะ108 ตารางเมตรใช่ค่ะ
108 ตารางเมตรค่ะ แล้วพี่พลอยเนี่ยมีการแบบเพิ่มเติมจากราคา 750,000 บาทยังไงคะ
บ้านหลังนี้เพิ่มเติมคือบัวค่ะ5,000 บาทแล้วก็ฝ้าหลุม2,500ค่ะ
อันนี้คือเราไม่ได้เตรียมกันนะจะบอกว่าเหมือนหนูเตรียมพี่หรือเปล่าไม่ใช่นะเพราะว่าเวลาเราถ่ายเราก็จะถามข้อมูลนะคะ
จ้ะ ค่ะ
พี่พลอยคะน้องเอสอบถามหน่อยค่ะมีแรงบันดาลใจอะไรในการสร้างบ้านหลังนี้คะ
คืออยากสร้างให้ลูกสาวกับลูกชายค่ะเพราะว่าเรามีบ้านหลังเก่าแล้วเหมือนบ้านหลังเก่าพ่อสร้างไว้ให้เราแล้วแล้วเราก็เลยอยากมาสร้าง ที่ตรงนี้ให้ลูกอะค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงเป็นไงบ้างคะกับผลงานช่างที่ออกมาชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะแล้วก็ทำงานไวมากทำงานไวมากเลยค่ะช่าง
ระยะเวลากี่เดือนในการสร้างบ้านนะคะ
ประมาณ2 เดือนค่ะ
2 เดือน
ใช่ค่ะ
โอ้น้องเอกขออีกอย่างหนึ่งค่ะขอแรงบันดาลใจอะไรที่คนที่ตอนนี้ที่เขากำลังหาช่างนะคะแล้วก็กำลังสร้างบ้านหน่อยค่ะว่าแบบว่าควรจะดูแบบไหนถึงเราจะได้บ้านออกมาสวยแบบนี้
ค่ะ ของพี่นะคะพี่ดูว่าที่พี่ดูจากช่างคนนี้จริงๆคือพี่ไปดูผลงานเขาดูผลงานที่เขาสร้างแต่ละหลังแล้วเหมือนประมาณว่าคือเหมือนประมาณว่าช่างคนนี้ที่ทำงานกับพี่มาคือเขาจะส่งงานรูปงานให้เราดูทุกวัน
ค่ะ
รายละเอียดว่าวันนี้เขาจะทำอะไรบ้างแล้วก็ส่งรูปให้เราดูทางไลน์ตลอดว่าลูกค้าชอบตรงนี้ไหมหรือว่าอะไรก็บอกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่าสั่งงานได้ แต่จริงๆคือเราอะไปดูบ้านที่เขาสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วเราชอบแล้วมันก็คือเหมือนว่าเขาสร้างแล้วเราไปดูภายในการตกแต่งของเขาคือโอเคแล้วเขาก็สามารถให้เราเลือกสินค้าค่ะเลือกพื้นปูกระเบื้องหรือว่าสินค้าสุขภัณฑ์ในห้องน้ำได้ตามที่เราอยากได้อะค่ะเหมือนสมมุติว่า สุขภัณฑ์ใช่ไหมคะเขาตั้งให้ราคานี้ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ดีกว่านั้นลูกค้าก็เพิ่มตังค์ที่เหลือประมาณเนี้ยค่ะ
ถือว่าดีมากๆเลยเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
พี่นะคะพี่พลอยเนาะก็จะขายแบบด้วยใครสนใจแบบบ้านแบบนี้ก็สามารถโทรหาพี่พลอยได้วันนี้น้องเอกกับพี่พลอยขอตัวลาไปก่อนนะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ